ยินดีต้อนรับขบวนขันหมากจากเชียงรายนะครับ เพราะว่าประเพณีแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับ โดยว่าของเราก็จะขอทำประเพณีผสมผสานไทยมอญนะครับ เพราะที่นี่ยังเป็นพื้นมอญผสมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยจะขออนุญาต ทางฝ่ายเจ้าบ่าว
วันนี้ก็เดินทางไกลครับประมาณแปดร้อยกิโล นะครับจากเชียงรายครับเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานครับ เพื่อจะมาขอ ลูกสะใภ้ครับผม วันนี้ก็เลยขอขอลูกสาวนะครับขอ น้องเดียวครับไปเป็นลูกสาวเชียงรายอีกสักหนึ่งคนครับคุณพ่อครับผม
ก็ยินดีครับ <laughs>
ยินดีค่ะ ยินดียกให้เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปขั้นแรก เราต้อง อธิษฐานจิตไว้ก่อนว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะอยู่กับคู่ครองของเรา ตลอดชีวิต ไม่ใช่วันสองวันเดือนสองเดือนหรือปีสองปีไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นเราจะช่วยกันแก้ไข รวมจิตรวมใจให้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน แต่การดำเนินชีวิตนั้นเราจะต้องทำจิตทำใจ รวมหนึ่ง เป็นหนึ่งอันเดียวกันให้ได้เหมือนกับน้ำที่มาทำน้ำมนต์นี่ไว้ในขันมันก็เป็นรูปขันไปใส่ในแก้วมันก็เป็นรูปแก้ว มันโอนอ่อนผ่อนตาม มาน้ำนี่มาจากที่ใดก็ตามสีใดก็ตามมันสามารถกลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีกันรวมตัวกันได้เราก็เหมือนกันต้องทำจิตทำใจให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระทั้งหลายที่มานี่ก็มาเป็นสักขีพยาน ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดตอบแทนนอกจากคำอำนวยอวยพร จึงขอตั้งสัจจะอธิษฐาน จงมาดลบันดาลให้เธอทั้งสองนั้นมีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าในวัยในชีวิตในหน้าที่การงาน ปราศจากทุกโศกโรคภัยและพยันอันตรายต่างๆคิดสิ่งหนึ่งประการใดไม่เหลือวิสัยไม่ผิดในทางธรรมแล้วไซขอจงพลันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ
รักดิวมากขนาดไหนคะรบกวนขอได้ยินบอกรักเป็นสามภาษาได้ไหมเอ่ย
I love you เกินฮักตัวนะ แล้วก็
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง
ดิวจ๋าดิวจ๋าทีมมาแล้ว
เธอเองจะรู้หรือเปล่า
ก็ขออนุญาตอู้กำเหนือนะครับภาษากลางบ่ค่อยเก่งครับ
ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอปั่นปอนให้ลูกกันเนอะให้หลานทั้งสองให้ได้อยู่ดีมีสุขครับ
ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง
ถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนอะลูกเนอะทั้งสองคน
ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร
รักดิวนะ ออกมาได้แล้ว
รักมันอาจเกิดด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยเหตุของใจหรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใดใครเล่าลายใครจะเลยลวงรู้อาจเกิดเพราะใครกำหนดหรือ
แม่ออกมาจะพังประตูเข้าไปแล้วเนอะ
นี่ขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณแม่ตัวเองเนาะเจ้าทีมนี่รับประกันได้ครับ
ใครขีดกฎเกณฑ์ไว้ให้เจอให้เราต้องพบกันอยู่เสมอทุกครั้งไป
<laughs> อาจจะบ้าพลังไปหน่อยแต่แต่
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ
พ่อขอให้ลูกทั้งสองรักกันยิ่งยืนนานนะลูกนะ
เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไ
อันนี้ยี่สิบล้านนะเอาไปต่อยอดนะ ต่อยอดได้สี่สิบล้านสี่ร้อยร้อยสิบพันล้านนะลูกนะ โอเคอ่ะ
เราก็อย่าดื้อกับเขา เจ้าบ่าวก็อย่าตามใจเจ้าสาวมากนะลูกเอ้ย
เมื่อรักผลิบานในความรู้สึกเธอไม่ต้องตรึกตรองลึกลงไปขอเธอติดตามฟังเสียงหัวใจพาล่องลอยไปจนไกลดุจฝัน เมื่อรักไม่อาจกำหนดและไม่อาจกดเก็บไม่ให้เกิดเธอเพียงแค่ปล่อยให้ใจเตลิด ลอยไป ถ้าเธอรักใครคนหนึ่งเธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง และติดตราตรึงหัวใจ ความรักจะเกิดขึ้นมาแบบไหนอย่างไรคงไม่สำคัญ เท่าเธอรักด้วยทั้งหมดทุกสิ่งที่มันเป็นฉัน ในชีวิตนี้แค่นั้นที่ใจ ฉันต้องการแม้นานแค่ไหน จะเป็นความรักหนึ่งเดียวที่ใจ ฉันต้องการ